จังหวัดนนทบุรี เปิดพิธีเปิดงานวันดินโลก น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เนื่องในวันดินโลก 2564 ในวันนี้เวลา 10 นาฬิกา ที่สถานีที่ดินนนทบุรี ตำบลขุนศรี อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี นางสาวอโรชา นันทมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดงานวันดินโลกประจำปี 2564 เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เนื่องในวันดินโลก พร้อมกันนี้ได้มีการเปิดงานวันดินโลกหรือ World Soil Day 2021 พิชิตดินเค็ม เติมเต็มผลผลิต สร้างชีวิตเกษตรกร ในโอกาสนี้ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรี ได้มอบประกาศนียบัตรแก่เกษตรกรที่มีการปรับปรุงดินอย่างต่อเนื่องดีเด่น เยี่ยมชมนิทรรศการเกี่ยวกับวันดินโลก ปลูกต้นมะม่วงหลังโก่ง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงเล็งเห็นปัญหาความเดือดร้อนสำคัญของเกษตรกรประการหนึ่งก็คือ ปัญหาดินขาดความอุดมสมบูรณ์ บางพื้นที่เป็นดินเปรี้ยว บางพื้นที่เป็นดินเค็ม ดินไม่สามารถที่ทำการเกษตรได้ ดังนั้น พระองค์จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริในการปรับปรุงบำรุงดินแก่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทดลอง และดำเนินการจนเกิดผลสำเร็จเป็นรูปธรรม ช่วยให้เกษตรกรหลายพื้นที่สามารถทำการเกษตรรายได้ เลี้ยงตนเองและครอบครัว กระทั่งในปีพุทธศักราช 2556 สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ ได้ถวายรางวัลและยกย่องพระองค์เป็น นักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม เป็นพระองค์แรกในโลกครับ สามารถเมฆใจดีรายงาน